สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูต้นผักปลังค่ะ นี่ค่ะเป็นต้นผักปลังนะคะ ที่ต่ายทำการปักชำขยายพันธุ์ง่ายๆ โดยการปักชำนะคะต่ายปักชำในกระถางค่ะ ทุกกระถางนะคะที่วางเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ ล้วนมาจากการปักชำของต่ายทั้งนั้นเลยค่ะ วิธีการปักชำต้นผักปลังค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ย ต่ายปักชำนะคะนี่ค่ะ ในกระถางนะคะ ตรงนี้อาจจะดูรกๆ อาจจะดูยุ่งๆนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าผักปลังเนี่ยเลื้อยไปทั่วเลยแต่ไม่ได้ทำค้างให้มันดีเนาะแค่เอากิ่งไม้มาปักแล้วก็ให้ผักปลังเลื้อยไปเรื่อยๆอะค่ะ นี่ค่ะ เจริญเติบโตเกิดดีมากเลยนะ แล้วก็เลื้อยไปเรื่อยเลย อันนี้ยาวมากเลยค่ะ นี่กิ่งนี้ยาวมากๆเลย ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหมเนี่ยค่ะ ที่ไต่สั่นๆอยู่เนาะ เลื้อยไปทางนู้นยาวเลย เดี๋ยววันนี้นะคะต่ายจะชวนทุกคนมาปักชำต้นผักปลังกันค่ะ วิธีการง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เป็นต้นผักปลังที่ต่ายได้ทำการปักชำในกระถางค่ะ กระถางนี้นะคะ กระถางทางนู้นก็ติดแล้วจนเลื้อยขึ้นมาแล้วนะ นี่ถังน้ำสีฟ้านะคะ ก็ทำได้นี่ค่ะ เรียบร้อย เนี่ยค่ะ ทุกต้นนะคะ มาจากการปักชำทั้งนั้นเลย เริ่มต้นเลยนะคะ วิธีการเลยเนี่ยเราจะต้องเลือกกิ่งก่อนค่ะ ถ้า กิ่งชำของเราเล็กๆ แบบนี้เรานำมาปักชำมันจะไม่ติดให้เนาะเราต้องเลือกกิ่งที่มีความอวบสักนิดนึงนะคะ วันนี้ต่ายก็เลยจะเลือกเป็นกิ่งนี้ค่ะ นี่เลื้อย มาจากกระถางที่ต่ายปักชำนี่เองค่ะ นี่ค่ะ ปักชำแล้วก็ปักชำในกระถางนะคะ จนเขาเจริญเติบโตเนี่ยเลื้อยเป็นกิ่งยาวๆแบบนี้เลยนะ นี่ค่ะเลื้อยไปทางนู้น เลื้อยไปแล้วนะคะ ทางนู้น เดี๋ยววันนี้เราจะเลือกมากิ่งนี้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต่ายก็จะมาตัดกิ่งเขาอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเราตัดกิ่งเนี่ยเขาจะแตกยอดแทงยอดออกมาได้ดีมากนะคะ นี่ค่ะต่ายจะตัดตรงนี้เลยนะ นี่ตัดชึบนะคะ แล้วก็เลือกกิ่งมา ดึงกิ่งมา ยาวอย่างนี้เลยค่ะ อ้าว นี่ได้แล้วนะคะหนึ่งกิ่งของเรา เนี่ยค่ะทุกคนถ้าเกิดว่ากิ่งต้นผักปลังเนี่ยยาวเลื้อยไปนะคะเขาก็จะยาวไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แตกแขนงออกด้านข้างสักทีเราก็ต้องตัดตกแต่งบ้างนะคะ เขาจะได้แตกออกมาด้านข้าง แตกไปซ้ายบ้าง แตกไปขวาบ้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปักชำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นกิ่งผักปลังนะ ที่ต่ายได้ตัดมาเมื่อสักครู่นี้นะคะนี่ค่ะ ส่วนยอดของเขาอยู่ตรงนี้ นี่ส่วนยอดก็นำมาปักได้นะคะ เราก็ตัดมาสักหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ตัดแบบนี้ แล้วส่วนลำต้นตรงกลางเนี่ยก็ไม่ได้จะทิ้งนะคะ เอามาปักชำได้เหมือนกันค่ะ ตัดเลยค่ะ ความยาวเลือกเอาตามที่ชอบเลยนะ นี่แบบนี้ ต่ายจะตัดออกมาเป็น5กิ่งด้วยกันจากกิ่งเดียว ตัดออกมาได้5ท่อนนะคะ และเราก็มาปักชำกันเลย นี่เป็นดินที่ต่ายหมักเองเนาะ ตักมาเตรียมในกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนคะจะเอาด้านนี้ปักลงนะคะ หรือจะเอาด้านนี้ปักลงได้หมดเลยนะคะ คือง่ายมากๆนะ วิธีการปักชำต้นผักปลังนะคะ เนี่ยเราก็ปักลงไปเด็ดใบล่างสักหน่อยเพื่อที่จะให้ปักได้ลึกนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ อีกกิ่งหนึ่งนะคะ ปักลงไปด้วยกันเลย เด็ดใบล่างสักนิดนึง วิธีการง่ายมากๆนะเนี่ยค่ะ เราไม่รู้ว่าด้านไหนหัวด้านไหนท้าย เราจะปักด้านไหนดี เราเลือกเอาค่ะ ด้านใดก็ได้นะ ติดให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ กิ่งสุดท้ายเป็นยอดเขาแล้ว ริดใบออกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนง่ายมากๆเลยแค่นี้เองนะคะ แล้วก็รดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำแบบไม่ต้องแฉะมากนะคะ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ เดี๋ยวไต่รดอีกสักนิดนึงนะ รดไม่ต้องแฉะมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้ก็พอ แล้วเราก็นำกระถางต้นผักปลังที่เราปักชำนี้วางไว้ในที่ร่มรำไรก่อนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ ผ่านไปแล้วเป็นเวลา 5 วันนะคะ ตอนนี้ต่ายก็จะมาอัปเดตกิ่งผักปลังที่ได้ปักชำลงไปในกระถางให้ดูกันค่ะ จริงๆแล้วต่ายกะว่าจะอัปเดตตอนที่ครบ 1 สัปดาห์เต็มนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ พอมาเดินดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ากิ่งปักชำของต่ายเนี่ยเป็นหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนกิ่งผักปลังที่ได้ปักชำลงไปนะคะ เป็นทุกกิ่งค่ะ รอดทุกกิ่งเลยแต่ปักไป5กิ่งนะคะทำไมถึงว่ารอดทุกกิ่งนะ ก็สังเกตจากมันจะมีเนี่ยค่ะ ยอดเล็กๆแตกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบเนี่ยไม่ได้เหี่ยวเฉานะคะ กิ่งนี้ติดแน่นอนนะคะ ส่วนกิ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่มียอดเล็กๆเกิดมาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะ มีใบแตกออกมาแบบนี้แสดงว่าติดรากแน่นอน ส่วนกิ่งนี้นะคะ เป็นกิ่งยอดที่ต่ายใช้ยอดปักชำเลยนะ ก็ติดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเนี่ยเขาไม่ได้เหี่ยวเฉาลงเลยนะคะ เจริญเติบโตแล้วก็กิ่งชูสูงขึ้นแบบนี้เหมือนจะพัฒนาต่อไปได้นะคะ ก็แสดงว่ารอดค่ะ กิ่งนี้เหมือนกันมียอดเล็กๆเกิดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ และก็กิ่งที่5นะคะ ก็นี่ค่ะ ยอดเล็กๆเกิดมาแบบนี้ เดี๋ยวต่ายจะขุดให้ดูเลยนะ ว่ารากเขาติดจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาขุดให้ดูกันเลยนะ ในกระถางเดิมที่เราปักกันนี่เลย ว่าเป็นยังไงนะคะ แต่จะค่อยๆงัดขึ้นมาค่ะ อ้าวนี่ค่ะ รากเกิดแล้วนี่เห็นไหมคะ รากขาวๆรากติดแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ การปักชำกิ่งผักปลังนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่รากแบบนี้เลย แม้ว่ารากจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ยังไงก็รอดนะ เราก็สามารถที่จะนำไปย้ายนะคะ ปลูกลงในกระถางนะคะ ที่เราเตรียมไว้ ได้เลย ใครจะปลูกลงแปลงนะคะ ก็ได้เลยค่ะ งัดขึ้นมา ได้แล้ว นี่ตัวนี้รากเยอะหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย รากติดแล้ว อันนี้นะคะ นี่ตัวยอดนะคะ กิ่งนี้ที่เป็นยอดค่ะ นี่ค่ะ เกิดเหมือนกันค่ะ รากติดแล้วนะคะ พร้อมจะหาอาหารแล้ว ตัวนี้นะคะ เกิดเหมือนกันนี่ค่ะ รากติดมาแบบนี้แล้วค่ะ โอเคค่ะ ติดทั้ง5กิ่งเลยนะคะ ที่ต่ายได้ปักชำนะ เดี๋ยวต่ายจะขอปักไว้ก่อน แล้วก็จะมาทำการย้ายในวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเวลานี้เนี่ยเย็นแล้วนะคะ มืดแล้วนะ วันนี้มาเปิดรากให้กับทุกคนได้ดูกันค่ะ เกิดง่ายมากค่ะ ต้นผักปลังของเรา แต่ค่อยมาย้ายพรุ่งนี้นะ ปักไว้ก่อน โอเคค่ะ ไหนๆเราก็ขุดเขามาแล้วเนาะ เรารดน้ำเขาสักหน่อย กลัวว่าพรุ่งนี้เขาจะเหี่ยวนะคะ รดนิดหน่อยพอค่ะ เพราะว่า แต่กลัวว่าเขาจะเน่า แค่เล็กน้อยนะคะ แค่ให้มีความชื้นก็พอค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย การปักชำกิ่งผักปลังนะคะ ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบการกินผักปลังนะคะ ไม่ว่าจะเอาไปต้มนะคะ กินกับน้ำพริก หรือว่าจะเอามาผัดนะคะ ก็สามารถปลูกได้ง่ายๆ ขยายพันธุ์เองได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ